เอาต่อไป ตั้งใจฟังนะคณะสัตยาญาติโยม มีอะไรหลวง พ่อหลวงตาจะพูดอะไรให้ลูกให้หลานได้ฟัง พอลูกหลานมาจากทาง ไกล มาจากจาตุรทิศ เข้ามาสู่วัดวาศาสนา อันดับแรกก็มาทำบุญ เมื่อทำบุญ แล้วก็คงอยากจะฟัง ทำคำสอนในหลักของพระพุทธศาสนา ถึงจะได้ มีฟังนิดหน่อยหน่อยนิด ก็ยังเป็นเครื่องสะกิดจิตสะกิดใจเป็นแนวความคิดสำหรับทุกพวกเราที่ใฝ่ในการศึกษาใฝ่ในการเรียนรู้นะ วันนี้เป็นวันที่14 เมษายนพุทธศักราช 2560 วันนี้เมื่อ10 ปีให้หลัง ก็หลวงพ่อเองได้นำโยมแม่โยมมารดาของหลวงพ่อมาที่ว่าป่วย ก็มาเนี่ยแหละมา มรณะเริ่มมาตายอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยนี่แหละเมื่อ10 ปีให้หลังวันนี้แหละเป็นวันครบรอบวันหนึ่ง เพราะนั้นพวกลูกหลาน ที่รู้จักมักคุ้น กับโยมยายอุทิศส่วนกุศลในวันนี้นะ อุทิศส่วนกุศลให้โยมยายด้วยวันนี้ แล้วก็ วันนี้เป็นวันที่14เมื่อวาน เป็นวันสงกรานต์ ประเพณีไทยเป็นวันปีใหม่ไทย แล้วก็วันนี้ท่าน โยมผู้การจังหวัด พลตรีพีระพงษ์วงสมานท่านก็มาใส่บาตรนะวันนี้นะ มาใส่บาตรทำบุญตักบาตรวันปีใหม่ และก็พร้อมกับคณะสัตยาญาติโยมผู้กำกับ อำเภอนายูง แล้วก็ หัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชน ก็ มากพอสมควร <coughs> เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภาระธุระ ไป ที่บ้านพักหรือว่าเป็นไปที่บ้านของตนเอง ไปกราบไปไหว้ บรรพชนคือพ่อแม่ปู่ย่าตายายบางคนก็ไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ต่อผู้มีอุปการะคุณคือปู่ย่าตาทวดนะ ที่มรณภาพไปแล้วอยู่ตามวัดต่างๆ <coughs> จากนั้นพวกเราก็จะได้ แยกย้ายกันกลับ ไปทำการทำงานปีหนึ่งก็มีครั้งหนึ่งที่พวกเราถือว่าเป็นวัน ลำลึกถึงเรียกว่าเป็นปีใหม่ไทย ตัวปีใหม่สากลก็เป็นวันที่1 มกรา อันนั้นก็พวกเราก็ได้ ใส่ใจส่วนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ปีใหม่ไทยเนี่ยก่อนได้นะ แต่ถึงยังไงก็ตามนะหลวงพ่อก็นึกเป็นห่วง อย่างส่วนราชการเนี่ยอย่างโยมผู้การเนี่ยท่านผู้ โยมผู้การ ตำรวจของเราที่หลวงพ่อเอ่ยชื่อไปเนี่ย ท่านก็คงจะเตรียมพร้อม ก็หนักใจเหมือนกันนะ เพราะท่านรับผิดชอบในตัวจังหวัดอุดร ถ้าว่าลูกหลาน ทำอะไรออกไป ประสบอุบัติเหตุ รถชนรถเฉี่ยว พอกินเหล้า ท่านก็ต้องอยู่ ในหูในสายตาสาย ท่านก็ฟังอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน แล้วก็อยู่ในสายตาของท่านอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน ท่านต้องรับผิดชอบ ทุกไหม ไม่ต้องพูดถึงนะ เหมือนกับพวกเราเป็นพ่อเป็นแม่นั่นนะเป็นพ่อเป็นแม่ ลูกของเรา 3-4 คนเท่านั้นแหละ ออกนอกลู่นอกทางเราทุกข์ไหม อันนี้ก็เหมือนกันนะ ถ้าหากว่า ท่าน ไม่ได้บอกกล่าวไม่แนะนำไม่ได้ใส่ใจ ผู้ใหญ่ทางเบื้องสูงก็ตำหนิท่านมาอีกผู้บังคับบัญชา ทำไมท่านผู้การไม่ดูทำไมคน ล้ม หายตายเรื่องประสบอุบัติเหตุ ตำรวจไม่ดูไม่แลเหรอ ท่านก็ต้องรับผิดชอบท่านก็ทุกข์ใจอีกเหมือนกัน เพราะนั้นพวกเรา ผู้ได้รับ การศึกษาดีแล้วนะลูกหลานทุกคนนะ ไม่ต้องว่านะปีนี้นะปีต่อไป หลวงพ่อเองอยากขอย้ำกล่าวถึงวันเช่นนี้นะ คำว่าเมาอย่าได้มีนะ ต้องเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ เราอยู่ณสถานที่ใดทำให้คนอื่นหนักใจ ให้ผู้ใหญ่หนักใจนะไม่ดีทั้งนั้นนะหลวงพ่อว่านะ อันนี้เป็นความเห็นของหลวงปู่หลวงตาอยู่ในป่าในดง ก็บอกกล่าวเท่าที่จะบอกกล่าวลูกหลานได้นะ แต่ตามไม่จริง เราพวกเราได้รับการศึกษา ดีแล้วนะ โดยมากปริญญาตรีโทกันทั้งนั้น อย่างน้อยก็ได้รับการศึกษารู้ผิดรู้ถูกรู้สิ่งควรไม่ควร วันนั้นขอฝากไว้กับลูกหลานทุกคนเนอะในช่วงเทศกาล ปีใหม่หนึ่งแล้วก็สงกรานต์ พอเสร็จแล้วนะเขาก็ประกาศออกมา พวกเราก็ได้ยินแล้วกันนะ ใจหายใจหายใจคว่ำนะ แต่อย่างหลวงพ่อก็เหมือนกันพอได้ยินหลวงพ่อก็ไม่สบายใจนะ ตาย 200-300 คน เจ็บป่วย 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 คน อย่างนี้แหละพอเราได้ยินไม่ใช่เราสบายใจนะโอ้ตาย ไอ้คนที่ตายไปแล้วกันพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน จะมีความทุกข์ใจขนาดหน่อยนะพ่อญาติของตัวเองประสบอุบัติเหตุนะ ไอ้คนที่ ไม่ตาย ขาหักแขนหัก พ่อแม่พี่น้องลูกหลานจะทุกข์ขนาดไหนหนอนะ และต่อไปภายภาคหน้า ถ้าหากว่าทุพพลภาพขาหักแขนหักขาด้วน หัวนอกพื้นโตโตเตเต จะเป็นบ้าเป็นบอก็ไม่เชิง ก็จะคงจะเป็นภาระของประเทศชาติต่อไปภายภาคหน้าหนอนะ หลวงพ่อก็ได้คิดถึงอย่างนั้นเหมือนกันนะลูกหลานนะเพราะนั้น ไม่มีใครที่จะรักชีวิตหรือรักการเป็นอยู่ของตนเองยิ่งกว่าตัวของพวกเรา เพราะนั้นให้สำรวมให้ระวังนะ ให้ระวังถ้าจุดไหนที่มันจะเป็นอันตรายเราก็งดไปก่อน อย่าไปสุ่มเสี่ยงอย่าไปสุ่มเสี่ยง ในเรื่องนั้นๆนะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะพี่น้องศรัทธาญาติโยม แต่ทุกวันนี้ก็ได้ยิน ไม่ใช่แต่ประเทศชาติบ้านเมืองไม่ใช่แต่สงกรานต์ของเรานะ โลกทั้งโลกก็กระหึ่มกัน แต่บางคนก็มาพูดขมุกกว่ามาให้หลวงพ่อได้ฟัง มันจะเกิดสงครามโลกไหมหลวงพ่อนะ มีผู้ถามนะ มีผู้ถามหลายคนบอกหลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตาใช่ไหมล่ะ หลวงปู่หลวงตาก็เลยบอกว่าเฮ้ย อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดหรอวะ อะไรจะดับมันก็ต้องดับไม่ต้องกลัว กลัวมันทำไม เราเกิดมาในโลกนะ ถึงใครมันจะไม่เกิดสงครามเราก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะลูกหลาน แต่ว่ากลัวให้ทำความดีให้ดีที่สุดนะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีแล้วอย่าทำให้ประกอบคุณงามความดี ให้ทำคุณงามความดี อันไหนที่ดีรู้ไม่ดีให้ทำความดีไปนะ ไอ้เรื่องเกิดสงครามไม่เกิดสงครามเนี่ยไม่ต้องวิตกกังวลหรอก มันจะเกิดมันก็ต้องเกิด มันจะดับมันก็ต้องดับ เพราะนั้น มันเป็นเรื่องของโลกเราอยู่ใน โลกวัฏวนอันนี้แล้ว เราคิดไปก็เท่านั้นแหละเท่าที่กลัวกันนะเดี๋ยวเป็นบ้าเป็นบอก่อนเกิดสงครามอีกต่างหาก จะไปกลัวมันทำไม มันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะเรื่องทั้งหลายทั้งปวง แต่บางคนก็ว่าเป็นไงหลวงพ่อเศรษฐกิจ เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็ ให้ช่วยกันดูตนเองนะ ให้ใช้แบบระบบ ที่พ่อหลวงของเราเนี่ยบอกกล่าวนั่นนะเศรษฐกิจพอเพียงนะลูกหลาน เศรษฐกิจพอเพียงในตัวนี่แหละ ที่พวกเราจะเอาตัวรอดได้ ใครอยู่ที่ใด ปลูกพริกปลูกเขือปลูก หมักละกงละกอหัวตะไคร้หัวข่า ที่ไหนที่มันว่างที่บ้านของเราปลูก จะไปปลูกแต่ดอกไม้ ไปปลูกไม้ผล ปลูกไม้ ที่เราจะได้กิน ด้วย สลับเข้าไป นี่แหละอันนี้แหละเศรษฐกิจพอเพียง อย่าได้ซื้อได้ของเขา ต่อไปกันเนี่ยละเราได้พึ่งพาอาศัย นี่แหละเศรษฐกิจพอเพียงอย่างในหลวงของเราบอกกล่าวนั่นแหละ เอาตัวรอดได้ลูกหลาน แต่อย่าไปทะเยอทะยานแต่ทะเยอทะยานนั่นนะกระโดดไปกระตกเขียวตกบอก อันตราย ทุกเดือดร้อนครอบครัวถ้าเป็นลักษณะอย่างนั้นถ้าค่อยเป็นค่อยไป อยู่ด้วยความ ประหยัดอยู่ด้วยความหมั่นขยัน หมั่นขยันอดทน พอพื้นแผ่นดินไทยของเราเนี่ยปลูกอะไรได้ทั้งนั้น ถ้าเรามีที่ดินบ้านอยู่บ้านนอกนะอยู่บ้านนอกอย่างพวกเราเนี่ย ปลูกสิ อยู่ในวัดของเราก็เหมือนกันปลูกลงไป พวกตะไคร้พวกข่าพวก โอหงอาหารเสริมพวกผัก พวกเราปลูกได้ทั้งนั้นนะอันนี้แหละเป็นเครื่องอยู่ ถึงเศรษฐกิจโลกมันจะเป็นยังไงแต่เศรษฐกิจในครอบครัวของเรา การเป็นอยู่ชีวิตประจำวันของเรามีอยู่มีกินนะ อย่างอื่นผมเสื้อผ้ามันก็ไม่ใช่ว่าจะขาด วันละผืนสองผืนมาอะไรมันนานเป็นจึงจะขาดได้ เจ็บไข้ได้ป่วยก็เอา มีมดมีหมออยู่แล้ว ทางรัฐบาลก็ดูอยู่ดูแลอยู่ แต่เรื่องการเป็นอยู่ในครอบครัวของเราเราต้องดูตัวของ <coughs> พวกเรา ให้ช่วยตัวเองให้ได้ นี่แหละ ถ้าว่าพวกเรา ใช้แบบระบบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงร.9ของเรานะ พวกเราอยู่ในสถานที่ใด อยู่ด้วยความพอเพียงเพียงพอนะ สุขนะมีความสุขนะลูกหลานนะ ถ้าพวกเรากระโดดโลดเต้น ถ้าหากว่าไม่มีเงินก็มานะทำเป็นมิจฉาชีพขึ้นมาไปคดไปโกงไปป้น ไปขายยาบ้งยาบ้ายาม้ากัญชายาฝิ่นนั่นแหละ ความจิบหายจะเกิดขึ้นในชุมชนของเราเดือดร้อนวุ่นวายทีนี้ เพราะอะไรเพราะโลกพวกเราไม่รู้จักพอนะ ไม่รู้จักพอนะ เศรษฐกิจพอเพียง ถ้าเราทำอย่างนั้นไปว่าเสียหายนะลูกหลานนะ นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ก็พร้อมกัน ในหลักของพุทธศาสนาหลวงพ่อเนี่ยย้ำแล้วบอกอีกนะลูกหลาน สิ่งไหนที่มันไม่ดีอย่าทำทำสิ่งที่ดีดีคิดดีทำดีพูดดี ถ้าเราคิดดีทำดีพูดดีอยู่ณสถานที่ใดมีความสุขกายสุขใจนะ เราต้องคิดถึงอนาคตของเราอีก เมื่อเราทำดีแล้ว หลักของพุทธศาสนาเนี่ย ท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญจุดนี้แหละ ให้พวกเราต้องคิดไว้ถ้าตายแล้วสูญไม่เป็นไรตายแล้วก็แล้วไป แต่ตายแล้วไม่สูญอนาคตของเรา จะยืดยาวไปภายภาคหน้า ถ้าว่าเราทำกรรมที่ไม่ดีกรรมไม่ดีจะให้ผลไปในทางชั่ว ทุกข์เกิดมาทุกข์ยากลำบากในภพภูมิต่อไปภายภาคหน้า เพราะนั้นหลักของพุทธศาสนาท่านจึง บอกกล่าวเน้นย้ำ ให้คณะศิษยานุศิษย์พุทธบริษัทของพระองค์ว่าอย่าตั้งอยู่ในความประมาท ให้ประกอบคุณงามความดีให้สั่งสมบุญกุศลไว้เนอะให้เตรียมพร้อมไว้เนอะ แต่ทุกคนต้องมีจุดจบ ถึงจะเป็นยังไงก็ต้องมีจุดจบ ของชีวิตนะ แต่เมื่อจบไปแล้วนะมันไม่ใช่จบจะเพียงแค่นี้ ดวงวิญญาณคือใจตรงนั้นนะจะต้องไปปฏิสนธิไปหาเกิดในภพภูมิก่อภพก่อชาติอีกนะ ในเมื่อก่อภพก่อชาติเราได้เตรียมพร้อมหรือยัง ถ้าเราไม่เตรียมพร้อม ถ้าเป็นบาปอกุศลพาไปจะไปตกทุกข์ได้ยากเนอะ ถ้าบุญกุศลพาไปนะ จะไปสู่ความสุขสุขกายสุขใจ ไปเลือกเกิดได้คนที่มีบุญ เหมือนกับคนที่มีเงิน คนที่มีเงินไปเลือกเกิดได้ไปเลือกซื้อสิ่งของได้ จะไปที่ไหนก็ได้คนมีเงินนี่เหมือนกันนะคนมีบุญ จะไปที่ไหนก็ได้แต่คนไม่มีบุญ ไปที่ไหนไม่ได้นะเหมือนกับคนจน เพราะนั้นให้หลักของพุทธศาสนาเนี่ยท่าน บอกท่านสอนอย่างนั้นนะแต่หลวงพ่อเอง หลวงตาเองหลวงพ่อเองเชื่อมั่น จึงได้นำมาบอกกล่าวให้กับพวกคณะ ศรัทธาญาติโยมลูกหลาน ทุกคนได้รับรู้รับทราบ แต่หลวงพ่อเนี่ยเชื่อมั่น เอาหลวงพ่ออินเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยคำว่าเชื่อมั่นคำนี้หลวงพ่อเอาอะไรมาเป็นหลักยืนยัน คนเห็นตายแล้วก็ตายไปแล้วก็เห็นเงียบไปเนี่ยไม่เห็นเขามาบอกมากล่าวนะ หลวงพ่อบอกว่าใช่อันนั้นคือตายไปแล้วนะคือเป็นวิญญาณ พวกเราคิดดูสิพวกเรานั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยตั้งเยอะแยะไปเนี่ยส่งกระแสจิตไปหากันนะสิ มันส่งไม่ได้เพราะอะไร เพราะ มันมีแต่วิญญาณมันไม่มีคลื่นรับนะ ถ้าพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกเนี่ยท่านฝึก คลื่นรับ คลื่นรับวิทยุเนี่ย คือสมาธิเนี่ยในเมื่อฝึกสมาธิได้แล้วนะท่านจะฝึกคลื่นรับ วิทยุนะ ส่งหากันได้ อย่างพระพุทธเจ้าวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะ ขอให้พระสงฆ์ ที่เกี่ยวข้อง 1,250 องค์ ให้มาลงอุโบสถมา พร้อมกันในสันติบาตวันมาฆบูชา พระสงฆ์เหล่านั้น ท่านได้รับแล้วท่านก็มาพร้อมกัน 1,250 รูปโดยที่ไม่ได้นัดแนะนะ มาในเวลาบ่าย วันนั้นที่วันวงอุโบสถ อันนี้ถ้าหากว่าไม่ใช่ ส่งคลื่น ญาณทัศนะเกิดคลื่นธรรม เราจะว่ายังไงฮะ อันนี้แหละอันนี้ก็คือ ท่านที่ฝึกหัดแล้วท่านต้องมีคลื่น ของท่าน นี้ก็เหมือนกันนั่นแหละถ้าหากว่าพวกเรา ไม่อยากจะไม่ต้องรู้คนอื่นหรอกให้รู้ตนเองก็พอแล้วล่ะนะ รู้ตนเองก็พอ รู้ตนเองรู้ยังไง ให้ฝึกหัดนั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิเหมือนกับพระประธานที่นั่งอยู่นี่นะอย่างพวกเราเห็นพระประธานนั่ง ท่านขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย จากนั้นกำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทพุทโธพุทโธพุทโธ ไม่ให้จิตใจปุ่งฟุ้งไปทางอื่นพอจิตใจรวมสงบลงเป็นหนึ่งเท่านั้นแหละ จะรู้ได้ หลวงพ่อก็เลยเปรียบเทียบนั่นลูกหลานนะ ถ้าจิตใจรวมสงบลงไปแล้วนะร่างกายเหมือนกับรถนะจิตใจเหมือนกับคนขับรถมันแยกกันเลยนะเห็นได้ชัดนะลูกหลานนะ แต่เดี๋ยวนี้เรามองไม่เห็น เราไม่มองไม่เห็นใจของเรานะเห็นแต่ร่างกาย แต่ใจของเราเรารู้ว่าเรานึกคิดเรื่องอะไรขณะนี้เดี๋ยวนี้นะ แต่จะให้แยกเป็นสัดส่วนจริงๆจังๆนั้นไม่ได้ เพราะนั้นถ้าว่าพวกเราทำจิตใจให้สงบ จิตใจเน่งแล้วเราจะรู้ได้ด้วยตนเองไม่ต้องถามใคร นี่แหละตัวนั้นแหละตัวที่มันเน่ง เป็นสัดส่วนนั่นแหละตัวนั้นแหละจะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆเนี่ยแหละหลักของพุทธศาสนา ถ้าเราพวกเราปฏิบัติเราจะเห็นได้อย่างนั้นนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะ เอาต่อนนี้ไป พระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร รับพรนะเจเนนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัส สตุมาเต ภาวัตวันตรายโย สุขีทิ กายยุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโก ธนาวัฏโกสิริวัฏ ยะสวัฏโกภลวัฏโก วันนาวัฏโก สุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยา โสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสัสยเสทิทานัง โสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒ จยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ โนภาเวนัสทาโสทิภาวันตุเตภวตุสัพพมัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพ ข้าลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต